สวัสดีครับวันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมา แนะนำชุด 56 4 วาล์วใส่รถ Honda Wave 100นะครับตัวนี้ใส่ได้ Wave 100ทุกตัวเลยนะครับต้องคว้านแข้งนะครับตัวนี้ ลาลูก 56 แบบนี้ต้องคว้านแข้งใส่เวฟ100ชักเดิมนะครับตัวนี้ใส่กับก้านเดิมได้เลยแต่ว่าต้องคว้านแข้งคว้านก็คว้านประมาณ60มิลก็ได้แข้งนะครับตัวนี้เป็นลูก 56 มิลหลบ4วาล์ว กระโปรงปาดเรียบร้อยนะครับ เสื้อเป็นเสื้อแต่ง 56ปอกประมาณ57ครึ่ง58แถวเนี้ยนะครับใส่แข้งเดิมไม่ได้ต้องคว้านแข้งใส่ ฝาเป็น4วาล์ว กดขอบ56ใบวาล์วกึ่งล้างแล้วก็ เราเซตหลังวาล์ว IDA เสียไปให้นะครับของเดิมหลังวาล์วค่อนข้างสั้นนะครับเราก็ต้องกัดเพิ่มไป ตัวนี้เป็น pot CNC นะครับรูค่อนข้างใหญ่ทั้ง ID แล้วก็ตัวไอเสียเรามีน็อตเสาท่อสแตนเลสแบบนี้ไปให้ เกณฑ์ฝา56ทองแดงลูกสูบเป็นของอาร์ต พร้อมแหวนสลักตัวนี้นะครับ มีคอลีด CNC 1ตัว นี่เลยนะครับรูก็ เท่าๆกับ ID นี่แหละนะครับรูใหญ่เหมือนกัน มีโซ่ราวลิ้นด้วยนะครับโซ่เป็น91ข้อนะครับนี่เห็นว่าเป็นข้อขี้ตรงนี้ นะครับถ้าใส่โซ่เดิมมันไม่ถึงนะครับฝา4วาล์วมันยาว แล้วก็มีประเก็นตีนเสื้อ แท้แผ่นหนึ่งนะครับซื้อไปก็ต้องตัดดูด้านในให้มันใหญ่ให้มันใส่ปลอกได้นะครับ แล้วก็มีกระเดื่องวาล์วน็อตตั้งวาล์วแคม แล้วก็มีแผ่นปิดกันกระเดื่องแล้วก็น็อตยึดตัว ฝาปิดเฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับตัวยาวๆเนี่ย อันนี้เป็นฝาปิดตัวตั้งวาล์วแล้วก็สปริง รีเทนเนอร์ แหวนรองสปริงประกับวาล์ว แหวนทองแดงพร้อมกับน็อตขันฝาสูบนะครับ แล้วก็ O-ring ซีลกั้นวาล์วครบชุดเลย ชุดนี้ก็คือเสื้อฝาแบบครบชุดตามนี้เลยนะครับ เป็นลูก56ชักเดิม4วาล์วใส่แข้งเดิมไม่ได้ ราคาชุดนี้อยู่ที่ 5,600 บาท ได้ของตามนี้นะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อติดต่อได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ